สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วที่ช่อง น้องปลื้มฟิวเจอร์ นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Roblox ใน map Landing Block Simulator โอเค เอ๊บ ตอนนี้ ตรงนู้นนะครับก็จะเป็น ม้าหมุน แต่เราต้องรอหน่อยอ่ะ ต้องรอ ม้าหมุน 500 โอ้โห เดี๋ยว นี่เราเพิ่งมาหรือเปล่า ลูกค้าก็เลยน้อย อาจจะใช่นะ ลูกค้าเลยน้อย ม้าหมุน ปราสาท สวน รถไฟเหาะ ดินแดนขนมหวาน ใช่ไหม คริสต์มาสปาร์ตี้ อ๋อ โอเค คริสต์มาสปาร์ตี้ ไหนดูสิ มีใครมาชมเชยอะไรหรือเปล่า ขอเล่นอันนี้หน่อย หวาดเสียว เฮ้ย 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 ไม่นั่งละ เฮ้ย นั่งสิ โอ้โห นั่ง วิว ขอขึ้นไปแต่ขอนั่ง หมุน หมุน เฮ้ย มัน นั่ง ถ้ามันนั่งไม่ได้ก็อย่างนี้เอา กลายเป็นอย่างนี้เลยอ่ะ อ้าว ช่วยด้วยครับ ช่วยด้วย ติด ติด ช่วยด้วย ติด โอเค ต่อไปไปเล่นอันนู้น โอเค นั่ง อึ๊บ
หายไปให้กระเป๋าดูให้ปากกบดูเจ้าไฟก่อน
โอ้ ตก กระโดด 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 ปู้ ตก ขอลองนั่งทางอื่นบ้าง วิวสวยงามที่ต่อไปมันจะมีม้าหมุน รอก่อน รอม้าหมุน ฟักทองเต็มไปหมดเลยตอนนี้ ฟักทอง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  ลองไปดูคนอื่นบ้าง คนนี้ก็ โอเค คนนี้สร้างแล้ว โอ้โห มีพลุด้วย อันนู้นก็คือเพิ่งสร้างที่สุด อยู่ตรงนู้น โอเค เปิดประมุน โอ้โห กระจาย อันแรกเป็นอันนี้ วาง ตรงนู้น ต่อไปเป็นอันที่สอง อันต่อไปเป็น อันนี้ อันที่สี่ เดี๋ยวตรงนี้ บิน วาง บิน บิน บังตา โอเค ต่อไปเป็นชั้นสอง โอเค อันนี้ วาง ชั้นสาม นี่ ชั้นสาม เป็นสีเหลือง น้ำเงิน น้ำเงินขาวเหลือง เป็นแท่น วีบปึ๊บวี ไป ปึ๊บ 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 นี่ วาง ตรงนี้ โห มันจะเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่มันเป็นยื่นๆออกมา แล้วมามันก็จะไปอยู่ตรงนู้น โอเค ถึงนี่แล้ว วาง ฮึบ วางไปอีก แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็อันสุดท้าย เฮ้ย มันมีหัวม้าด้วย โอ้ my god มีหัวม้าด้วย ฮึบ ตัวที่หนึ่ง โอเค ลำตัว ฮึบ นี่ เป็นส่วน หาง โอเค โอเค ม้าหมุน นี่ คือม้าหมุน คือมันไม่มีแบบว่า หมุนให้เลยเหรอ มันไม่หมุนให้เลยเหรอ อ๋อ สงสัยมันต้องทำให้เสร็จ เหมือนกับอันอื่น ม้าตัวต่อไป ม้าสีเหลือง ม้าตัวสีเหลือง ปึ๊บ ต่อไป นี่ ลำตัว ปึ๊บ โอเค ตรงนี้ ต่อไปจะเป็นหัวม้าสีชมพู ซึ่งซ้ำสี ไม่มีสีฟ้าหรือสีอะไรหน่อยเหรอ ไม่ใช่สีฟ้ามีแล้ว ไม่ใช่ สีเขียวสีอะไร โอ้โห สีเขียวนี่ไม่ต้องพูดเลย มาโพนี่ มาโพนี่ เฮ้ย ทำได้แล้ว โอเค ปึ๊บ เฮ้ย ทุกคน ใกล้เสร็จแล้วอ่ะ ใกล้เสร็จแล้ว ใกล้เสร็จแล้ว เหลืออีก2อัน ปึ๊บ โอเค ว่าง นี่หมุนด้วย ไม่เอาสีนี้ครับ เอาสีเหลืองครับ หมุน <laughs> เครื่องหมุนนี่คือ เดี๋ยวนะ โอ้โห ปราสาทอยู่ตรงนี้เลยเหรอ ปราสาท เป็นอย่างนี้ เดี๋ยวนะ ขอมาดูก่อนว่า มีเครื่องเล่นอันไหนบ้าง อันนี้เป็นร้านอาหาร เป็นแบบว่าที่ม้าตัวเดียวกันเลยกับตรงนู้น เขาเรียกว่า อะไร อันนี้เป็น ลูกตุ้ม ที่จอดรถ เครื่องกระโดด ถ้วยชา ชิงช้าสวรรค์ ม้าหมุนเสร็จแล้ว ต่อไปเหลือแค่ปราสาทนะครับ ยู ทุกคนชอบคลิปนี้กันไหมครับ เดี๋ยวใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามที่ช่อง น้องปลื้มฟิวเจอร์ และก็กดกระดิ่ง กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับในวันนี้ บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบาย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเค อันที่เราสร้างมี 10 อันแล้ว ครบแล้ว เย้ เอาใหม่ <laughs> บินขึ้นไปใหม่ มาบิน ฮึบ ฮึบ พอแล้ว พอแล้ว เย้